สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมาบันทึกธรรมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณเทวีรัตน์ศักดิ์สมนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ย้ายนะคะ วันนี้พี่ย้ายนะคะจะมาเล่าประสบการณ์ตรงนะคะ เกี่ยวกับการฝึกวิชามโนสัมผัสนะคะ ว่าก่อนฝึกหลังฝึกแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะ วิชานี้มีประโยชน์อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวอีกครั้งก็ได้นะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเทวีรัตน์ศักดิ์สมค่ะ พอดีได้มาฝึกวิชามโนสัมผัสนี้รู้สึกว่าชีวิตหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นค่ะปกติแล้วจะโตขึ้นมากับครอบครัวที่มีแต่ความเดือดร้อน แล้วน้องๆเนี่ยมีแต่ดื่มเหล้าเมายากันทีนี้ พี่เนี่ยต้องมาประสบกับทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ความอดทนจนกระทั่งเนี่ยน้องสาวเนี่ยคือท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยท่านได้หอบเอาตำรานะคะหอบเอาตำราแล้วก็มีพระสมเด็จองค์หนึ่งไปให้ที่บ้าน และเมื่อก่อนนั้นน้องเคยชวนแต่ไม่พร้อม พอดีวันนั้นนะพร้อมน้องก็ได้ไปพูดไปคุยพี่ก็เข้าใจเลยเริ่มปฏิบัติพอดีท่านอาจารย์ทุกคนเนี่ยมาจากกรุงเทพเนี่ยเชิญให้มาร่วมฟังท่านสอนอะไรก็เข้ามาแล้วนำไปซึ่งการปฏิบัติเนี่ย รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นน้องชายคนที่ดื้อที่สุดแล้วนะเดี๋ยวนี้บวชเป็นพระแล้วนะบวชเป็นพระไม่เอาอะไรสักอย่าง ท่านสละทุกสิ่งทุกอย่างได้5 พรรษาละ และน้องชายคนหนึ่งนั่นก็สุดแสนจะดื้อแต่เดี๋ยวนี้กลับทิ้งทุกอย่างไม่เอาเหล้าไม่เอายาและกลับมาทำงานละ เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นคือพ่อแม่เราเสียไปแล้วเนี่ย เราก็แผ่เมตตาให้พ่อให้แม่พี่ก็ดูมีความสุขเพราะเมื่อก่อนนั้นเนี่ย เท่าที่เราทำมาเนี่ย เราก็ดูแลพ่อแม่ดีแล้วอย่างเงี้ยทีนี้มันก็เป็นพื้นฐานที่เรามาฝึกตรงนี้ทำให้จิตเราสงบ จิตร่มเย็นคือมีแต่ความเมตตาให้แก่คนอื่นเด็กๆผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ก็ทำให้เราอยู่ร่วมกับเขาอย่างมีความสุขค่ะเวลามีทุกข์อะไรเขาก็จะมาปรึกษาเราก็แนะนำแล้วก็พยายามชวนค่ะชวนทุกคนเข้ามาที่นี่มาปฏิบัติตรงนี้นะแต่มันก็ค่อนข้างที่ว่าจะยากหน่อยแต่จะพยายามใช้ความรู้ต่างๆที่ ท่านอาจารย์ทุกท่านเนี่ยได้สอนเนี่ยเอาไปเผยแพร่ในหมู่บ้านให้เข้าใจ แต่ทุกครั้งนะ ไปวัดเนี่ย ก็มีคนถามก็สอนแล้วพยายามแนะนำเขาแต่เขาอ้างว่าไม่มีเวลาเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่เนาะ กับคนอีกหลายๆคนที่มีปัญหาเราเนี่ยผ่านทุกอย่างมาเนี่ย คือทำให้ชีวิตดีขึ้นการทำงานที่บ้านนะคะจะทำพวกไม้กวาดขายเนี่ยขายดีมากค่ะ ชีวิตดีขึ้นงานออกมาไอเดียงานออกมาแต่ละชิ้นเนี่ยลูกค้าสั่งไม่หยุดเลยเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นจริงๆค่ะมันมีประโยชน์มากๆเลยจิตสงบนี่แหละจิตรู้สึกว่าจิตเนี่ย ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดไม่กังวลอะไรสักอย่างไม่คือปล่อยวางทุกอย่างไม่คิดว่า จะตายจะอยู่ไม่ห่วงลูกไม่ห่วงหลานละไม่ห่วงอะไรเราก็ไม่เป็นทุกข์แหละรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้พี่ยังฝึกอยู่ไหมคะ
ก็ฝึกทุกวันเลยค่ะฝึกทุกวัน
ฝึกทุกวันแล้วยากไหมคะพี่
มันไม่ยากค่ะถ้าจิตเราสงบแล้วเราเข้าใจที่คุณครูทุกท่านเนี่ยสอนนะเรานำไปซึ่งการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะ
มัน ก็ทุกคนก็น่าจะทำได้นะ พี่ว่ามันไม่ยากเลย
ค่ะ
มันอยู่ที่จิตเรา ถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ค่ะ
มันง่ายมันไม่ยากหรอก
พี่ย้ายอยากจะแนะนำผู้ที่จะมาฝึกวิชานี้ยังไงดีคะพี่
ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าหากไม่เข้าใจก็ให้มาฟังคุณครูท่านสอนเพราะทุกท่านนะท่าน ก็มีแต่สิ่งดีๆจะให้เราฟังได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยเพื่อนๆก็มาเยอะนะอย่างบ้านร่องไผ่เนี่ยแต่บ้านทางบ้านต้าเหนือเนี่ยจะมีก็ไม่กี่คนนะคะที่มา ยิ่งบ้านเหนือสุดนะชวนใครก็ไม่มาเนี่ย มันรู้สึกว่ามันทำไมยากกับคนเหล่านั้นนักนะ <laughs> ไอเรานี่ง่ายนะฟังอาจารย์แล้วโอ้ทุกครั้งแผ่เมตตาเนี่ย พี่จะแผ่ให้แม้กระทั่งครูบาอาจารย์ทุกท่านนะจะแผ่ให้ค่ะแผ่แต่นึกได้เวลาไหนแผ่เวลานั้น พ่อแม่ได้ฝันนะได้ฝันถึงอะไรก็ฝันแต่สิ่งดีๆ ไม่เคยเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ฝันนอนไม่หลับอะไรฝันสะดุ้งมาต้องมาคิดมาอะไรเดี๋ยวนี้ไม่มีละ คือจิตสงบ
ค่ะพี่คิดว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไหมคะหลังจากฝึกแล้ว
เปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะมากมากเพราะว่ายิ่งเราอายุมากอย่างเงี้ยเราก็ มันก็มีทางเดียวนี่แหละค่ะที่ทำให้เราดีขึ้นคือเปลี่ยนแปลงไป จากเดิมเยอะเลย จากเยอะมาก
ค่ะ
ทุกวันนี้พี่มีแต่หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่โตนะหลวงพ่อวัดเขาไม้แดงมีอาจารย์ทุกคนแหละ
ค่ะ
ทุกคนแม้กระทั่งคุณครูก็อยู่ในใจพี่เสมอ
พี่ย้ายคะ คนที่เขากำลังท้อเวลาเขาฝึกวิชามโนสัมผัสเนี่ยพี่ย้ายจะให้กำลังใจยังไงดีคะ
ก็
มาฝึกแล้วไม่มาแล้วท้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ย้ายจะให้กำลังใจยังไงคะ จะให้เขา
จะให้กำลังใจว่าขอให้อดทนตั้งมั่นมันไม่ยากเลยแต่อยู่ที่ทุกอย่างอยู่ที่จิตของเรานี่แหละค่ะถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้วมันไม่ยาก ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจอย่าท้อเลย
ค่ะ
จะเป็นกำลังใจให้และ
ค่ะ
จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่ย้ายนะคะ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ